เรียกว่าสัตว์ เพราะมีฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา ในขันธ์ห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์ ดังนี้ อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา ใดๆ มีอยู่ในรูป เพราะการติดแล้ว ข้องแล้ว ในรูปนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในเวทนา เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในเวทนานั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในสัญญา เพราะการติดแล้ว ข้องแล้ว ในสัญญานั้น เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในสังขารทั้งหลาย เพราะการติดแล้ว ข้องแล้ว ในสังขารทั้งหลายนั้น เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในวิญญาณ เพราะการติดแล้ว ข้องแล้ว ในวิญญาณนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ เปรียบเหมือนพวกกุมารน้อยๆ หรือกุมารีน้อยๆ เล่นเรือนน้อยๆ ที่ทำด้วยดินอยู่ ตราบใด เขายังมี ราคะ มีฉันทะ มีความรัก มีความกระหาย มีความเร่าร้อน และมีตัณหาในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ตราบนั้น พวกเด็กน้อยๆนั้น ย่อมอาลัยเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมอยากเล่น ย่อมอยากมีเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมยึดถือเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ว่าเป็นของเราดังนี้ ราธะ แต่เมื่อใดพวกกุมารน้อยๆ หรือกุมารีน้อยๆเหล่านั้น ปราศจากราคะแล้ว ปราศจากฉันทะแล้ว ปราศจากความรักแล้ว ปราศจากความกระหายแล้ว ปราศจากความเร่าร้อนแล้ว ปราศจากตัณหาแล้ว ในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ในกาลนั้น พวกเขาย่อมทำเรือนน้อยๆ ที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ให้กระจัดกระจายเรี่ยรายเกลื่อนกล่นไป กระทำให้จบการเล่นเสียด้วยมือและเท้าทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด ราธะ อุปไมยก็ฉันนั้น คือ แม้พวกเธอทั้งหลาย จงเรี่ยรายกระจายออก ซึ่งรูป จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออก ซึ่งเวทนา จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออก ซึ่งสัญญา จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออก ซึ่งสังขารทั้งหลาย จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกราน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออก ซึ่งวิญญาณ จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด ราธะ เพราะว่าความสิ้นไปแห่งตัณหานั้น คือนิพพาน ดังนี้